สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เอ่อ ชอบสะสมเหรียญนะครับ แล้วก็มาชมเหรียญด้วยกันนะครับ มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ มาเรียนรู้เอ่อ เอ่อการผลิตเหรียญแล้วก็จำนวนการผลิตเหรียญด้วยกันนะครับนะครับ มาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็ศึกษามันไปด้วยกันนะครับนะครับ สำหรับเหรียญเอ่อห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ ก็เอ่อ ถ่ายกันมาครบจะจะครบเอ่อ จะครบ ปีพศ ที่ผลิตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ถ่ายมาหลายคลิปหลายคลิปแล้วครับบางคลิปที่ท่านใดไม่ได้ชมก็สามารถไปชมย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามาชมทั้งปัจจุบันย้อนหลังแล้วก็ในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการให้กำลังใจกันที่ดีตลอดมานะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้คลิปนี้ก็มาชมกันในเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าพระเศียรใหญ่นะครับ พระเศียรใหญ่นะครับ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนี่นะครับเอ่อติดอยู่ใน top สิบนะครับ อยู่ในเอ่อ top สิบนะครับติดหนึ่งในสิบเอ่อผลิตน้อยหายากเป็นอยู่ที่อันดับที่ที่สามนะครับ อันดับที่สามนะครับอันดับที่สามราคาก็เอ่อ เล่นหากันอยู่ที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเอ่อ ราคาเหรียญใหม่ครับเหรียญผ่านการใช้งานก็อยู่ที่หลักสิบนะครับ แต่เหรียญไม่ผ่านการใช้งานอยู่ที่หลักร้อยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบต่อหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ขอเน้นนะครับ แต่เหรียญผ่านการใช้งานราคาจะต่ำลงนะต่ำลงมากเลยนะครับ มากเกินไม่ใช่ครึ่งนะมากเลยนะครับ คุณภาพเหรียญที่ดีคือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่คุณภาพเหรียญการผ่านการใช้งานก็ควรค่ากับการสะสมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่การชอบหรือไม่ชอบและการสะสมของแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ ว่าใครชอบสะสมยังไงนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ ยี่สิบล้านสี่แสนกับ สามพัน เหรียญนะครับ ยี่สิบล้านสี่แสนกับ สามพัน เหรียญนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ อยู่ในอันดับสามนะครับ อยู่ในอันดับสามนะครับ แล้วก็ จำนวนการผลิตก็ ยี่สิบล้านสี่แสนกับ สามพัน เหรียญนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ทาง เลี้ยงไม้ Channel ยังไม่ได้รับซื้อครับยังไม่ได้ประกาศรับซื้อประกันใดนะครับ แต่มีจำหน่ายเอ้ยมีผลิตเอ่อมีขอโทษทีมีสะสมอยู่ครับ มีสะสมอยู่หลายเหรียญเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังยัง ยังหาสะสมได้นะครับ เพื่อนๆที่ท่านใดอยากสะสมนะครับ ยังมีตามร้านหรือตามเว็บที่เขายังปล่อยเหรียญนี้ไปในใน ในแบบ เอ่อเหรียญผ่านการใช้งานนะครับนะครับ ก็มีให้สะสมอยู่นะครับ แต่ต้องไปต่อรองราคากันเองนะครับ เพราะว่าเหรียญผ่านการใช้งานแล้วอ่ะอ่าความหน้าเหรียญสภาพของเหรียญแล้วก็ความสึกกร่อนมันไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ ราคาจะไม่ยืนพื้นเท่ากันนะครับ ไม่ใช่ว่าราคาจะตรงกันหมดเหรียญเออต้องต่อรองราคากับเขานะครับ เหมือนกับที่เราขายเขาเหมือนกันเขายังต่อรองราคาเรา เพราะงั้นเราไปซื้อเขาเราก็ต้องต่อรองราคาเขาขอดูเหรียญให้ชัวร์นะครับ อย่าดูเหรียญเฉพาะในรูปอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นไปได้รู้จักร้านไปดูที่ของจริงนะครับ เพราะว่าการดูเหรียญในรูปบางครั้งเนี่ย รูปกับที่เขาส่งมา บางร้านถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์นะเขาจะส่งรูปสวยๆมาให้เราดู แต่เวลาเขาส่งมาก็ส่งเหรียญที่ไม่สวยมาให้เรา แล้วโอนเงินไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วครับนะครับฉะนั้นนะครับฉะนั้นถ้าจะซื้อขายนะครับ ไปกันไปเจอกันดีกว่าดีกว่านะครับ ตามร้านที่เขามีร้านนะครับถ้าที่เขามีร้านแนะนำให้ไปเจอร้านไปหาร้านเพราะส่วนตัวแล้วเคยเจอนะครับ คุยกันอย่างดิบดีนะครับเหรียญสวยเหรียญสวยพอถึงมาถึงเราแล้วเหรียญร้างมาครับเหรียญร้างมาเหรียญขอบบุบมาพูดไม่ออกครับพูดไม่ออกก็ต้องรับสภาพนั้นไปนะครับ เพราะเราเองเราเราเราเชื่อเขาเกินไปนะครับเพราะนั้นแนะนำนะครับถ้าจะซื้อนะครับ ถ้าจะซื้อเข้านะครับ รู้จักตรงไหนครับ ไปตรงนั้นดีกว่านะครับ ไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ไปดูครับ ไปชี้เอาเลยเอาเหรียญนี้เหรียญนี้เหรียญนี้นะครับ นะครับ แต่ดีกว่านะครับอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ถ้าจะขายผมถ้าผมรับซื้อเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบกับสี่สิบหกแล้วผมถ้าผมรับซื้อผมก็ต้องไปดูกับตาตัวเองครับ ผมถึงจะรับนะครับแต่ดูให้ราคานะครับ แค่บอกมาก่อนว่ามีนะอยู่ไหนแค่นั้นเองนะครับ ปี สี่สิบ กับปี หกสิบอ่าปี สี่สิบ กับปี สี่สิบหก นะครับ ปีอื่นยังไม่รับนะครับส่วนตัวแล้วยังไม่รับซื้อประกันใดนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ รับปี สี่สิบ กับ สี่สิบหก เท่านั้นนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ